ยาจามะ,าามะข้าพระเจ้าได้ถวายแล้วก่อเครื่องบูชาเหล่านี้จงเป็นทิพย์เป็นเครื่องทิพย์เป็นยารักษาโรคผู้ใดป่วยก็ขอให้หายผู้ใดจนก็ขอให้หายผู้ใดเจ็บก็ขอให้หาย จงเทวดาเดอทุกขปตาจะนิทุกขพยายาปตจจะนิโสกาหตุสภเวิปามิโนเอตาวตาจะอามีสังพะทังปุญญสังพะทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปสิสิยาทานังทัตันตุสัทายสีลังลักขันตุสัพทาภาวนาภิรดาขจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปตาปเจกาัณจะยังพระังอรหันตานังจะเตเทนรักขังวันทามิสัพพโสสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพเทวานุภาเวนะสัพพนาคานุภาเวนะสัทธาโสตถี ພະວັນຕຸເຕອະສາທຸອະເດຽບ້ອຍແດ່ເດີ້ນກະປົາຕປົລ້ບອຕປົລ້ນ